พามาดู แม่ปั๊มคลัตช์บนของ ทุกรุ่นที่เราสต็อกไว้เนาะก็คือรถกระบะ รถเก๋งหรือรถ10ล้อทุกๆรุ่นที่มีในท้องตลาดเราก็มี ครบทุกรุ่นเลยนะครับอันนี้พา มาดูนะครับนี่นะครับ ยาวไปนู่นนะครับ ความยาวของชั้นก็4 เมตรนะครับเต็มหมดทุกชั้น แต่วันนี้ตัวไฮไลท์เลยก็คือ จะพามาดู โรคประจำของ Ford Ranger สำหรับใครที่ใช้ Ford Ranger อยู่ ก็น่าจะรู้นะครับเป็นพวกเกียร์ธรรมดาเนาะคือเวลา เราจะเปลี่ยนเกียร์มันก็ต้องเหยียบคลัตช์เหยียบไปเหยียบมาพอได้เวลามันก็เกิดการสึกหรอตามอายุงานของมันนะครับแต่ทีนี้ที่ผมบอกว่ามีปัญหา นะฮะปัญหาคือ แบบไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับผมปัญหาของมันก็คือถ้า เป็นแม่ปั๊มคลัตช์บน เป็นของแท้เบิกห้างอะเนาะคือราคามันก็ค่อนข้างที่จะ แพง นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าแม่ปั๊มมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวดูแป๊บนึง นี่ ประมาณนี้นะครับแม่ปั๊มคลัตช์บน Ford Ranger นะฮะเป็นอย่างนี้คือราคาของแท้อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกคือราคาลูกนึงอ่ะมันก็เกือบประมาณเกือบ 3,000 บาทแต่ทีเนี้ย เราก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งยี่ห้อ ซึ่ง คุณภาพของเขามันก็ ใช้ได้เลยนะครับพอๆกับ ของแท้อีกเหมือนกันแต่ว่าราคามันค่อนข้างจะประหยัดหน่อยเผื่อใครที่ของแท้สู้ไม่ไหวก็ แนะนำเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อเนาะ เผื่อจะได้ ช่วย เพื่อนๆประหยัดกันนะครับก็ไม่มีอะไรคลิปนี้ก็คือมาบอกเฉยๆว่า แม่ปั๊มคลัตช์บนของ Ford Ranger ถ้าใครมีปัญหาอยู่แล้วของแท้ซื้อไม่ไหวก็ นะครับนี่อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ หาซื้อได้ตามร้านอะไหล่ทั่วๆไปนะครับก็ ลองถามเขาดูว่ามียี่ห้อนี้ไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับมาบอกว่า โรคประจำตัวของ Ford ก็คือแม่ปั๊มคลัตช์บน Ford Ranger ถ้าเสียก็ เลือกดูใครชอบของแท้ก็ซื้อได้ใครชอบของเกรดรองก็ยี่ห้ออย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผม
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการเลือกซื้ออะไหล่ และช่วยท่านประหยัดเงินด้วยนะครับ